โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่ใน Squid Game นะ ซึ่งตอนนี้เราเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกเลย ไม่ใช่เกมนี้สิ เราเล่นโหมด Squid Game เป็นครั้งแรก จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย เฮ้ย มาแล้วปะมึงมาแล้ว
Oh my gosh
ในที่สุดก็ได้เล่นสักที
แล้วทำไมกูหลุดออกมาข้างนอกอ๋อไม่
ได้เล่นสักทีจริงเหรอ อยู่เนี่ย
อ๋อกูอยู่ข้างๆแล้วไปไหนต่อ้
โอ ทำไงต่อท่านแพ้ท่านแพ้ไปไหนดีท่านแพ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปไหนดี โอ้ย
ขอเป็น player เออเป็น player เป็น player มึงเป็นไร
player ใช่ไหม
เออโอ้ยมีการแล้วมีการแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวนิว
this is red light green light อ๋อเราต้องวิ่งไปอีกฝั่งใช่ปะอุ้ยเอียอันนี้ชื่ออะไรนะโกมุอะไรปะอุ้ย
อืม ผลักได้ด้วยนะผลักคนอื่นได้ด้วยนะ
อุ้ย ฮะ
ผลักคนอื่นได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
เออ
<laughs> อย่ามาเดินใกล้กู
ไม่เห็นมีใครมาหยิกกูเลย
กด
มึงเห็นไหม
อุ้ยมึงรอดปะ
รอดสี่
เอออุ้ย Welcome to tag อะไรเนี่ย
นั่นแหละ
Tagger hit another อ๋ออุ้ย
อืมสัตว์ตก
เฮ้ยช่วยด้วย มึงช่วยด้วยมึงก็ตก อุ้ยมึงมันมาแล้ว
กูก็ตกจ้า
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องหนีใครอ่ะ
หนีกาดปะ ใช่ไหม ใช่ป่าวะ
หรอ
เฮ้ยมึงมาทำไมมึงอย่ามายุ่งกับกู มึงอย่ามายุ่งกับกู มึงอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยกูตก มึงกูอ่านกฎไม่ละเอียดอะคือมันอะไรวะด่านเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันจ้า
เฮ้ยมันจะมาผลักกู
ตอนนี้ก็คือ
เอาเป็นว่า
ตอนนี้คือก็กู ก็คือยืนนิ่งอยู่ใน โอ่งใหญ่
ไม่มีใครทำอะไรมึงเลยเหรอ
ๆเออไม่มีใครขึ้นมาทางกูเลย
อึ้งมาก เอายังไง เดี๋ยวเราซ่อนอยู่ตรงนี้นะทุกคน ถ้ามีคนมาปุ๊บวิ่ง
มีคนเห็นที่กบดานกูละ
ทุกคนเงียบๆนะ ไหนดูซิช่องแชทเป็นไงบ้าง มึงทำไมเสียงปืนมันสนั่นเลยวะ
เออไม่ได้ฟังเสียงเกมเลย
เอาอึ้ง
เย้
อ๋อคือมันจะมี tracker อยู่ ในกลุ่มพวกเราอะนะ คืออะไรเอ่ย
อ๋อ
เรารอดแล้ว นอน
<laughs>
ไหนปามึงมาเป็นเพื่อนกับฉันนะ
กูจะเป็นเตียงที่สูงที่สุด
ไหนเราทำอะไรได้บ้างอะตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันเว้ย
มึงแล้วทำไมไอ้พวกนี้มันยิงได้ตลอดเวลาเลยอะ
เดี๋ยวนะ นั่นน่ะดิ
กำลังอึ้งเกินตอนเนี้ย
You get a baseball bat
อึ้งอึ้งอึ้ง
อ้าว
อุ้ยมืดแล้วมืดแล้ว คืออะไรตอนเนี้ย
คือเราก็ต้องไปตีคนอื่นหรือไม่ก็ต้องหนี
คืออะไรอ่ะ มึงคืออะไรอ่ะ
เหมือนคนที่แข็งแรงที่สุดจะอยู่รอด สำหรับคืนเนี้ย
จริงเหรอ
ก็คือเราต้องฆ่ากันเองอืม
ไม่ เราต้องสู้นะ สู้สู้สู้ทุกคน ทุกคนสู้สู้
จริงปะ
จริง
ทุกคนสู้สู้
ใช่
สู้ๆ
สู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะเราซ่อนกลิ่นก่อนตอนนี้
เออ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  สู้สู้ สู้สู้
เฮ้ยมัน มีคนลุม มันมีหมาหมู่ตรงนั้น มันมีการรุมเกิดขึ้น
โอ้ no no
Wow.
อย่านะอย่าใครมาหากูนะ อุ้ย มึงมันตายกันหมดแล้วปะ มึงยังอยู่ปะ
ยังอยู่
เอออุ้ยกูเห็นมึงแล้ว มึงคนหายไปหมดแล้วปะเนี่ย
มึงอยู่ข้างหลังกูเหรอ
เปล่าอ่ะ กูยืนมองมึงอยู่ <laughs> กูเห็น อะไรไม่รู้ชุลมุนกันอยู่ข้างล่าง กูเห็น
วอเตอร์เดินตามกูทำไม
<laughs> มันจะไปทุบมึงหรือเปล่า มึงกูเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น เอาอย่างนี้
แล้วทำไมมันตามกู
แต่ตอนนี้ฉันอึ้งเกิน7 6ไหนมึงอยู่ไหน อีปาล์มนี่กูอยู่นี่ ทุบ
ว่า
<laughs> อีจอร์ดี้เลือดเหลือครึ่งหลอด แรงเกิน มาต่อไปเป็นเกมอะไร อุ้ยคุณน่ะ ชูก้าฮันนี่คอม
ชูก้า
แล้วเราทำไงได้อ่ะ
ให้เลือกก่อนว่า
อุ้ย จริงเหรอ
ให้เลือกก่อนว่าจะเอา
อุ้ยมีคนบอกว่า my favorite อุ้ยสนุกสนุก
รูปไหน อุ๊ยมึงได้รูปอะไร
มึงได้กูได้สามเหลี่ยม
กูได้วงกลมจ้ะ
แล้วเสร็จแล้วเหรอ
เออ
แล้วเราเดินได้ปะ
กูรอดละ เออ
แล้วทำไมมันยิงสนั่นเลยเนี่ย
กูว่าคนได้รูปยากอ่ะก็ ตุย
จริงเหรอ รูป
มันมีรูปอื่นด้วยนะ
เอ้ยในหนังอะจำได้มันสนุกอยู่นะมันตื่นเต้นมากเลยเกมเนี้ยเอ้ยไม่ใช่หนังเรื่องเนี้ย Squid Game เนี่ย โอเค
เลสซี่เลย
อ่ะยังไง เฮ้ยง่ายเกินอันนี้ เฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละ
โอ
อันนี้แหละเทระบบ
้
<laughs> กูไม่ไปกูไม่ไปนะเฮ้ย เฮ้ยมึงกูตก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มึงกูตก อีป้ามกูตก
อ่ะกูก็ตก ไปเรียบร้อยละ สุด
อ้าวหมดเลยใช่ปะ
ออก โอ้
โอเคงั้น วันนี้ Squid Game ด่านแรกไม่เลิศ เราตุยละ
ไวมาแก้ตัวใหม่
ไวมากโอเคเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็ถ้าอยากให้เล่นเกมนี้อีกอย่าลืม comment เอาไว้นะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย